ยินดีต้อนรับเหล่านักล่าเข้าสู่ Game's On ชาแนล วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูวิธีการเล่น Charge Blade ขั้นพื้นฐานจาก demo ของเกม Monster Hunter Wilds กัน ใน Monster Hunter Wilds มีอาวุธให้เหล่านักล่าเลือกใช้ด้วยกัน 14 ประเภท ซึ่ง Charge Blade คือหนึ่งในอาวุธที่มีลูกเล่นหลากหลายและซับซ้อนอยู่พอตัว โดย Charge Blade เป็นอาวุธที่ผสมผสานระหว่างโหมดดาบและโหมดขวานให้เหล่านักล่าเลือกใช้ตามสถานการณ์ ควบคู่ไปกับกลไกการเก็บขวดน้ำยาพลังงาน หรือที่ตัวเกมเรียกสั้นๆว่า Phial เพื่อนำมาเสริมประสิทธิภาพในการโจมตีและการป้องกันของอาวุธ รวมถึงสามารถปลดปล่อยน้ำยาสร้างความเสียหายได้ด้วยโดย Charge Blade ในภาค Wilds จะมีด้วยกัน 3 โหมด ประกอบไปด้วย Sword Mode หรือโหมดดาบ Axe Mode หรือโหมดขวาน และ Power Axe Mode หรือโหมดขวานปั่น สำหรับกลไกของ Sword Mode หรือโหมดดาบ เป็นโหมดเริ่มต้นที่เราจะใช้ดาบโจมตีเพื่อเก็บสะสมพลังงานน้ำยา และใช้โล่คอยป้องกันการโจมตีต่างๆ เมื่อสะสมพลังงานถึงจุดหนึ่ง เราก็จะสามารถชาร์จน้ำยาที่เก็บสะสมมาเข้าไปในโล่เพื่อเสริมประสิทธิภาพการป้องกัน รวมถึงยังสามารถชาร์จพลังงานให้กับดาบเพื่อเสริมประสิทธิภาพการโจมตีได้ด้วย ในการฟันดาบแต่ละครั้งจะค่อยๆสะสมพลังงานไปเรื่อยๆ เราสามารถสังเกตการสะสมของพลังงานได้จากสีของไอคอนขวดน้ำยาที่อยู่บริเวณมุมซ้ายใต้แถบความคมของอาวุธ หากกรอบพลังงานของขวดน้ำยาเป็นสีเหลือง การกดเก็บพลังงานเข้าโล่จะเติมน้ำยา 3 ขวด หากกรอบพลังงานเป็นสีแดง เมื่อเก็บพลังงานเข้าโล่จะเติมน้ำยา 5 ขวด นอกจากนี้ในภาค Wilds ยังมีกลไกพิเศษเกี่ยวกับขวดน้ำยาของ Charge Blade ที่เพิ่มเข้ามาด้วย เราสามารถเก็บพลังงานน้ำยาเกิน 5 ขวดได้นั่นเองครับ โดยพลังงานส่วนเกินที่เติมเข้าไปในขวดน้ำยาเพิ่มเติมจะเป็นสีเหลืองๆหรือสัญลักษณ์คล้ายกับมีอะไรปะทุออกมาจากขวดน้ำยา ซึ่งจากข้อมูลเท่าที่ผมไปหามาในปัจจุบัน การสะสมพลังงานขวดน้ำยาให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้จะเพิ่มความเสียหายที่ขวดน้ำยาทำได้ และหากชาร์จพลังงานโล่ด้วยปริมาณน้ำยาแบบ overcharge ก็จะทำให้ buff ชาร์จโล่อยู่นานขึ้นด้วย ส่วนรายละเอียดแบบเจาะลึกว่า buff อยู่กี่นาทีอยู่นานแค่ไหนทำอะไรได้อีกบ้าง ไว้รอเกมเต็มมีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม แล้วผมจะมาเสริมให้อีกครั้งตอนทำคลิปใหม่รอบหน้านะ ต่อจากโหมดดาบคือ Axe Mode หรือโหมดขวาน โดยเราสามารถประกบดาบกับโล่เข้าด้วยกันเพื่อให้กลายเป็นขวานได้ หากเราไม่ได้ชาร์จพลังงานโล่หรือไม่มีขวดน้ำยา การโจมตีต่างๆ ก็จะเป็นการเหวี่ยงขวานไปมาปกติแต่หากเราชาร์จพลังงานที่โล่ก่อน พลังโจมตีของโหมดขวานก็จะมากขึ้น และหากมีขวดน้ำยา เวลาเหวี่ยงขวานโจมตี ก็จะเกิดการระเบิดของขวดน้ำยา สร้าง damage ด้วย เพราะฉะนั้นเราควรเข้าโหมดขวานหลังจากที่ชาร์จพลังงานต่างๆ ในโหมดดาบมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ต่อจากโหมดขวานคือโหมด Power Axe หรือโหมดขวานปั่น โดยโหมดนี้เป็นโหมดเสริมประสิทธิภาพจากโหมดขวานอีกทีหนึ่งทำให้การโจมตีหรือคอมโบโดยส่วนใหญ่จะเหมือนกับโหมดขวานเลย แต่เพิ่มเติมคือในโหมดนี้ขวานของเราจะสามารถปั่นเหมือนเลื่อยได้ สร้าง damage ได้แรง และจากเท่าที่ผมลองเล่นใน beta test ของภาค Wilds ก็ดูเหมือนว่าโหมดนี้จะเป็นจุดชูโรงของ Charge Blade ในภาคนี้ด้วยครับ สำหรับคอมโบโหมดดาบที่ไว้เก็บพลังงานในรอบ beta test ของภาค Wilds ที่ตัวผมใช้อยู่บ่อยๆจะมีด้วยกันดังนี้ เปิดการต่อสู้ด้วยการกดสามเหลี่ยมเพื่อชักอาวุธออกมา จากนั้นกดปุ่มวงกลมค้างไว้เพื่อง้างดาบแล้วปล่อยปุ่มเพื่อโจมตี กดสามเหลี่ยมฟันต่อ ตามด้วยปุ่มวงกลมค้างไว้อีกครั้ง พลังงานก็จะสะสมถึงสีแดง หลังจากนั้นเราสามารถกดตั้งโล่ด้วยปุ่ม R2 แล้วกดปุ่มวงกลมเพื่อชาร์จพลังงานที่เก็บสะสมมาเข้าขวดน้ำยาได้เลยครับ คอมโบถัดมาที่ผมชอบใช้ในกรณีที่เราถืออาวุธพร้อมโจมตีไว้อยู่แล้ว ให้กดปุ่มวงกลมค้างไว้เพื่อง้างดาบ จากนั้นปล่อยปุ่มเพื่อโจมตี กดสามเหลี่ยม1ครั้ง หรือกดสามเหลี่ยมและวงกลมพร้อมกัน1ครั้ง จากนั้นปิดคอมโบด้วยปุ่มวงกลมค้างไว้แล้วปล่อย พลังงานที่สะสมได้ก็จะเป็นสีแดงครับ จากนั้นกดตั้งโล่ด้วยปุ่ม R2 แล้วกดปุ่มวงกลมเพื่อชาร์จพลังงานที่สะสมมาเข้าขวดน้ำยาได้เลย สำหรับการกดปุ่มวงกลมค้างไว้แล้วปล่อยตามคอมโบที่ผมบอกไป เราต้องไม่รีบปล่อยปุ่มเร็วเกินไป หรือเราต้องไม่ง้างนานเกินไปด้วย ให้กดค้างไว้ แล้วรอจังหวะที่ตัวดาบเรืองแสงขึ้นมา จากนั้นกดปล่อยปุ่มที่กดค้างไว้ได้เลยครับ หลังจากเก็บพลังงานเข้าขวดน้ำยาแล้ว เราไปดูคอมโบสำหรับการชาร์จน้ำยาเข้าโล่กันต่อดีกว่าคอมโบแรกหลังจากที่เราเติมพลังงานให้ขวดน้ำยาแล้ว ให้กดปุ่มสามเหลี่ยมและวงกลมพร้อมกัน 3 ครั้ง โดยในครั้งที่ 3 ให้สังเกตจังหวะที่ดาบและโล่ประกบกัน ในจังหวะนี้ให้กดปุ่ม R2 เพื่อชาร์จขวดน้ำยาเข้าโล่ครับ คอมโบที่ 2สำหรับการเติมพลังงานให้ขวดน้ำยา ให้กดปุ่มสามเหลี่ยมและวงกลมพร้อมกัน 2 ครั้ง จากนั้นกดปุ่ม R2 ปุ่มสามเหลี่ยมและปุ่มวงกลมพร้อมกัน ก็จะชาร์จขวดน้ำยาเข้าโล่ได้เลย คอมโบที่ 3 คอมโบนี้จะต่อกับจังหวะการเก็บพลังงานเข้าขวดน้ำยา โดยจังหวะที่เราเก็บพลังงานเข้าขวดน้ำยาด้วยปุ่ม R2 และวงกลม ให้กดปุ่มวงกลมค้างไว้ ก็จะเป็นการชาร์จขวดน้ำยาเข้าโล่ต่อเลยทันทีครับ หลังจากชาร์จน้ำยาเข้าโล่แล้ว เราสามารถกดชาร์จพลังงานจากโล่เข้าไปในดาบได้ ด้วยการกด R2 และวงกลม ในจังหวะที่ดาบเสียบเข้าไปในโล่ ให้กดสามเหลี่ยมค้างไว้ แล้วปล่อยในจังหวะที่ถูกต้อง ก็จะเป็นการชาร์จพลังงานให้ดาบนั่นเองครับ การชาร์จพลังงานให้โล่เนี่ยจำเป็นจะต้องทำอยู่เสมอ แต่ว่าการชาร์จพลังงานให้ดาบให้เลือกใช้ตามสถานการณ์เอานะครับ ไม่ต้องชาร์จดาบทุกครั้งก็ได้ เลือกจังหวะที่เหมาะสมดีกว่า แต่ชาร์จโล่เนี่ยต้องทำนะ ส่วนคอมโบเสริมอื่นๆเพิ่มเติมก็จะมีกด R2 ในจังหวะที่ศัตรูคำรามหรือโจมตีพอดี จะเกิดกลไกที่เรียกว่า Perfect Guard สามารถป้องกันการโจมตีและเสียงคำรามได้ กด R2 และสามเหลี่ยมเพื่อเปลี่ยนเข้าสู่โหมดขวาน ซึ่งการเปลี่ยนจากโหมดดาบไปโหมดขวานด้วยปุ่ม R2 และสามเหลี่ยม สามารถทำให้เกิดกลไกที่เรียกว่า Guard Point ได้ โดยในจังหวะที่โล่กับดาบกำลังประสานเข้าด้วยกัน หากเกิดเสียงคำรามหรือมอนสเตอร์โจมตีมาตรงจังหวะพอดี เราจะป้องกันการโจมตีได้ครับ นอกจากนี้หลังจากเกิด Perfect Guard หรือว่าเกิด Guard Point แล้ว เราสามารถต่อยอดไปคอมโบอื่นๆได้ด้วย เช่น หลังจากเกิด Perfect Guard หรือเกิด Guard Point เราสามารถกดสามเหลี่ยมและวงกลมพร้อมกัน เพื่อปลดปล่อยท่า Super Amp Elemental Discharge หรือท่าใหญ่ที่จะสาดน้ำยาทั้งหมดที่เรามีระเบิดออกไปตามทิศทางที่ขวานเหวี่ยงออกไปได้ ในจังหวะที่ฟาดขวานออกไป เราสามารถกด L2 ค้างไว้เพื่อเข้า Focus Mode แล้วเล็งทิศทางการสาดน้ำยาได้ด้วย แถมอีกนิดนึงครับ ยังมีคอมโบเปิดการต่อสู้ที่เรียกว่า Sneak Attack โดยก่อนเริ่มการต่อสู้ หากเราเข้าไปใกล้มอนสเตอร์ได้โดยที่มันไม่ทันสังเกตเห็น เราสามารถกดปุ่มวงกลมตามที่ขึ้นในหน้าจอ เพื่อเปิดการต่อสู้ด้วย Sneak Attack จากนั้นกดปุ่มวงกลมค้างไว้แล้วปล่อยเพื่อโจมตี ก็จะสะสมพลังงานได้ปริมาณมากตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้เลย ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ไปดูคอมโบโหมดขวานกันบ้างดีกว่า เบื้องต้นผมแนะนำให้เก็บพลังงานในโหมดดาบ ชาร์จพลังงานเข้าโล่ แล้วก็เก็บน้ำยาให้ได้อีกสัก 3-5 ขวดก่อน แล้วค่อยมาเริ่มคอมโบในโหมดขวานกันนะครับ โดยหลังจากที่ชาร์จพลังงานโล่และเก็บขวดน้ำยาตามที่บอกแล้ว เราสามารถเข้าโหมดขวานได้ด้วยการกดปุ่ม R2 และสามเหลี่ยม หรือปุ่ม R2 และวงกลม แล้วตามด้วยวงกลมอีกครั้งหนึ่ง โดยเมื่อประกบอาวุธของเราเป็นขวานแล้ว คอมโบที่ผมชอบใช้อยู่บ่อยๆ จะมีดังนี้ กดวงกลมต่อเนื่อง 4 ครั้ง แต่ละครั้งที่การโจมตีโดนจะใช้น้ำยาที่เรามีด้วย 1 ขวด พอครบ 4 ครั้งแล้วก็กด R2 เพื่อกลับเข้าโหมดดาบ จากนั้นก็เก็บพลังงานและเติมขวดน้ำยาใหม่อีกรอบครับ หรือจะกดวงกลม 4 ครั้ง แล้วปิดท้ายด้วยวงกลมกับสามเหลี่ยมพร้อมกันก็ได้ครับ คอมโบถัดมาคือกดสามเหลี่ยมพร้อมกับวงกลมติดกัน 2 ครั้ง คอมโบนี้จะเป็นการฟาดด้วยท่าเล็กก่อน ตามต่อด้วยการสาดน้ำยาด้วยท่าใหญ่ต่อทันทีครับ โดยคอมโบนี้เราสามารถกดสามเหลี่ยมพร้อมกับวงกลม 1 ครั้ง แทรกคอมโบด้วยปุ่มวงกลม 1 ครั้ง แล้วปิดด้วยสามเหลี่ยมพร้อมกับวงกลมอีก 1 ครั้งก็ได้ครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นท่าทั่วๆไปใช้ตามสถานการณ์ เช่น กดสามเหลี่ยมก็จะเป็นการฟาดขวานโจมตีแบบไม่ใช้น้ำยา โดยเราสามารถกดสามเหลี่ยมแทรกไปตามคอมโบต่างๆได้ เอาไว้ใช้เข้าประชิดตัวศัตรู หรือปรับใช้ตามสถานการณ์ต่างๆได้เลยครับ ส่วนการกด R2 จะเป็นการสลับจากโหมดขวานกลับมาเป็นโหมดดาบ โดยเมื่อขวดน้ำยาหรือพลังงานโล่ของเราหมด ผมแนะนำให้เราสลับกลับมาเป็นโหมดดาบเพื่อเก็บพลังงานอีกรอบ มีพลังงานและขวดน้ำยาพร้อมใช้งานเมื่อไหร่ก็เตรียมคอมโบโหมดขวานได้เลย แต่ถ้าให้ดี ผมแนะนำว่าไปใช้โหมดขวานปั่นเลยก็ดีนะ เพราะเอาจริงๆผมไม่ค่อยได้ใช้โหมดขวานแบบปกติเท่าไหร่ เพราะโหมดขวานปั่นหรือโหมด Power Axe ดูจะเป็นจุดชูโรงของภาคนี้อยู่พอตัว พยายามหาโอกาสเก็บพลังงาน เก็บน้ำยาชาร์จเข้าโล่อะไรให้พร้อม แล้วพยายามเข้าโหมด Power Axe ให้ได้ครับ ซึ่งคอมโบของโหมดขวานปั่นเนี่ยแทบจะเหมือนกับโหมดขวานเลย แต่ก่อนไปดูคอมโบกัน เราต้องมาดูวิธีการเข้าโหมด Power Axe ก่อน ซึ่งวิธีเข้าสู่โหมด Power Axe สามารถทำได้ด้วยกันแบบเบื้องต้น 4 วิธีครับ วิธีแรกกด R2 ยกโล่ป้องกันในจังหวะที่มอนสเตอร์คำรามหรือโจมตีมาพอดี ถ้าทำถูกจังหวะจะเกิดกลไกที่เรียกว่า Perfect Guard โล่จะเรืองแสงสีขาว จากนั้นให้กดปุ่มสามเหลี่ยมต่อ ก็จะเข้าสู่โหมด Power Axe ได้ครับ วิธีที่ 2 เมื่อเราโจมตีใส่มอนสเตอร์ไปเรื่อยๆ จนเกิดบาดแผลบนตัวมอนสเตอร์ ให้กด L2 ค้างไว้เพื่อเข้าโหมดโฟกัส จากนั้นกด R1 โจมตีทำลายแผล เมื่อจบแอนิเมชันของท่า Focus Strike ขวานของเราก็จะเข้าสู่โหมด Power Axe วิธีที่ 3 เมื่อเราขี่มอนสเตอร์ได้ ให้กดโจมตีด้วยปุ่ม R1 หรือสามเหลี่ยมหรือวงกลม เพื่อสร้างบาดแผลบนตัวมอนสเตอร์ หลังจากตีไปเรื่อยๆจนเกิดบาดแผลสีแดงแล้ว ให้กด R1 เพื่อโจมตีปิดฉาก จากนั้นอาวุธของเราก็จะเข้าสู่โหมด Power Axe วิธีที่ 4 เมื่อเรากด R2 ยกโล่ป้องกันในจังหวะที่มอนสเตอร์โจมตีเข้ามา หากเกิดการปะทะกันที่เรียกว่า Power Clash หลังจากจบการปะทะกับมอนสเตอร์ ให้กดสามเหลี่ยมต่อก็จะเข้าสู่โหมด Power Axe ได้เลยนั่นเองครับ วิธีนี้ก็จะคล้ายๆกับวิธีที่ 1 เลย เมื่อเราอยู่ในโหมด Power Axe เรียบร้อยแล้ว เวลาเราโจมตีด้วยขวาน ผมแนะนำให้เรากดปุ่มโจมตีค้างไว้ด้วย เช่น เวลาฟาดด้วยปุ่มสามเหลี่ยม ก็ให้กดปุ่มสามเหลี่ยมค้างไว้ หรือเวลาฟาดด้วยปุ่มวงกลม ก็ให้กดปุ่มวงกลมค้างเอาไว้ด้วยครับ การกดปุ่มโจมตีค้างในโหมด Power Axe จะทำให้ขวานของเราทำการปั่นเหมือนเลื่อย สร้าง damage เพิ่มเติมจากการตัดผ่านชิ้นส่วนเนื้อหนังของมอนสเตอร์ ส่วนคอมโบของโหมด Power Axe จะคล้ายๆกับโหมดขวานเลย ส่วนใหญ่จะเป็นการกดวงกลม 1 ครั้งแล้วกลิ้งหลบ กดวงกลม 2 ครั้งแล้วกลิ้งหลบ หรือกดวงกลม 3 ครั้งแล้วก็กลิ้งหลบ อันนี้มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราเจอเลยนะ บางครั้งเราก็กดสามเหลี่ยมแทรกด้วยตามจังหวะของมอนสเตอร์ ส่วนคอมโบไว้ใช้ในกรณีที่มอนสเตอร์ล้มลง ผมจะชอบใช้อยู่ 2 คอมโบด้วยกันต่อไปนี้ครับ คอมโบแรกกดวงกลมติดต่อกัน 4 ครั้ง ถ้ามอนสเตอร์ล้มยาวก็กดต่อไปเรื่อยๆเป็นคอมโบวนลูปได้เลย อีกคอมโบคือกดวงกลมติดต่อกัน 2 ครั้ง ตามด้วยสามเหลี่ยม 1 ครั้ง สลับแบบนี้วนลูปไปเรื่อยๆได้เลยครับ ทั้งหมดในวิดีโอนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นและคอมโบเบื้องต้นของ Charge Blade จาก Open Beta Test ของ Monster Hunter Wilds ที่ผมใช้อยู่บ่อยๆ ซึ่งคอมโบทั้งหมดจริงๆของ Charge Blade รวมถึงรายละเอียดลึกๆของอาวุธชิ้นนี้ ยังมีเรื่องให้เราต้องมาพูดคุยกันอีกมากเลยครับ และผมเชื่อว่าในเกมเต็มคอมโบก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากนี้อยู่ด้วย เพราะตัวเกมเต็มคงมีสกิลต่างๆที่มาเสริมในเรื่องของการเก็บพลังงานให้ดีขึ้น หรืออาจจะมีสกิลใหม่ๆที่น่าสนใจก็เป็นได้ เรื่องของคอมโบที่ปรับเปลี่ยนไปไว้ว่ากันอีกทีตอนตัวเกมเต็มออกนะ ด้วยผมหวังว่าคลิปนี้พอจะช่วยเหลือผู้ที่สนใจอยากจะหัดเล่น Charge Blade ใน Monster Hunter Wilds ได้นะครับ ขออภัยด้วยที่คลิปออกมาช้าเลย เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมง demo ก็จะหมดเวลาแล้ว จริงๆอาวุธอื่นๆผมก็เล็งไว้ว่าจะทำด้วยแต่ว่าทำไม่ทันจริงๆ เวลาไม่พอสำหรับไกด์แนะนำการเล่นอาวุธชิ้นอื่นๆ คงต้องรอเจอกันอีกทีตอนเกมเต็มออกเลยนะ สุดท้ายนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นประการใด เพื่อนๆนักล่าสามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะคอยปักหมุดคอมเมนต์ที่มาเสริมข้อมูลดีๆไว้ให้ครับ ไว้ผมจะขอโอกาสแก้ตัวทำคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนตัวเกมเต็มออกมาให้เราเล่นกันแล้วนะครับผม ถึงเวลานั้นจะพยายามทำให้ละเอียดมากกว่านี้เลยครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไป และขอให้ทุกท่านสนุกกับการล่ามอนสเตอร์ครับผม